สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกท่านนะครับที่เป็นมือใหม่ในการผสมพันธุ์ปลาหางนกยูงเกตนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างและถ้าเกิดในกรณีที่เราเจอแม่พันธุ์ดุๆนะครับเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับคนส่วนใหญ่ที่เขานิยมครับก็จะนิยมเอาพ่อพันธุ์1ตัวนะครับผมต่อแม่พันธุ์3ตัวนะครับผมเหตุผลที่เขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าพ่อพันธุ์เนี่ยครับจะได้มีตัวเลือกในการไล่ที่เยอะครับผมและแม่พันธุ์เนี่ยครับเวลาตัวหนึ่งโดนไล่อีก2ตัวจะได้โดนพักครับคือเขาจะได้ไม่เหนื่อยมากครับผมถ้าเกิดเราใส่พ่อพันธุ์1ต่อแม่พันธุ์1นะครับโอกาสที่แบบแม่พันธุ์เขาจะเหนื่อยครับมันมีโอกาสสูงและมีโอกาสที่เขาจะตายได้ครับผมถ้าเกิดเขาโดนไล่เยอะๆนะครับผม และในกรณีที่ผมเจอมานะครับคือแม่พันธุ์เนี่ยครับเป็นแม่พันธุ์ตาแดงคือดุมากครับผมที่ผมเจอมาคือผมใส่พ่อพันธุ์1ตัวต่อแม่พันธุ์1ตัวนะครับผมและแม่พันธุ์ตัวนี้ครับดุมากดุขนาดแบบไล่กัดตัวผู้จนแบบว่าหางขาดนะครับผมก็เลยแก้ปัญหายังไงดีนะผมก็ลองไปหาข้อมูลดูลองไปปรึกษาพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ดูนะครับส่วนใหญ่เขาก็แนะนำว่าให้เราใส่ตัวผู้เพิ่มลงไปนะครับผมก็เลยทำการใส่ตัวผู้เพิ่มลงไป3ตัวนะครับผมต่อตัวเมีย1ตัวตัวเมียครับมันดุมากมันไล่กัดตัวผู้แบบโอ้โหยับเยินเลยครับคือตัวผู้3ตัวผมนี่คือมันติ่มมากมันไม่ไล่ตัวเมียครับผมมันแบบรอโดนเขากัดอย่างเดียวอ่ะผมก็เลยโอ้ยทำไงดีวะอย่างนี้คือแม่พันธุ์ตัวเนี้ยผมอ่ะเป็นตัวที่สวยมากด้วยผมก็อยากให้มันผสมพันธุ์ใช่ไหมครับผมก็เลยถ้างั้นเราลองไงดีว่าผมก็เลยลองคิดเองว่าใส่แม่พันธุ์ตัวที่ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นครับลงไปเพิ่ม1ตัวปรากฏผลที่ได้ก็คือมันช่วยได้ครับผมคือแม่พันธุ์ในตัวที่ดุก็คือกลายเป็นไม่ดุเลยครับกลายเป็นติ่มๆเลยครับผมอ๋อถ้างั้นผมก็รู้แล้วก็แก้ด้วยการใส่แม่พันธุ์ตัวที่ใหญ่กว่าเรานั้นลงไป1ตัววิธีที่2ที่ผมได้ก็คือใส่ตัวผู้ตัวที่แบบโคตรดุโคตรไล่ตลอดเวลาซึ่งไอตัวผู้3ตัวผมที่ผมใส่ไปเนี่ยคือมันติ่มมากครับผมคือมันไม่ไล่เลยไม่ว่าผมจะเอาไปอยู่กับตัวเมียตัวไหนคือมันก็แบบไม่มีอาการแบบไล่ไล่ไล่อย่างเงี้ยเลยอ่ะผมก็งงว่ามันเป็นอะไรวะไอ้3ตัวนี้ผมก็เลยลองหาตัวที่แบบดุดุไล่ไล่มาเลยใส่ลงไปสรุปมันได้ผลครับผมตัวเมียตัวนั้นมันก็หงอลงหงอลงครับผมสรุปก็คือมี2วิธีครับผมวิธีแรกก็คือใส่ตัวเมียตัวที่ใหญ่กว่าลงไปครับผมช่วยได้ครับผม2ก็คือใส่ตัวผู้ตัวที่โคตรดุโคตรไล่ลงไปก็ช่วยได้เหมือนกันครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปแนะนำมือใหม่ทุกท่านนะครับในการผสมพันธุ์ปลาหางนกยูงเกตนะครับผมถ้าเกิดใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับไอไก่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ไอไก่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ